เรียกได้ว่าประกวดสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะสำหรับเวที Campus Star 2023 ของเว็บไซต์ Campus Star ที่ร่วมกับ Mono 29 โดยในรอบชิงชนะเลิศผู้เข้าประกวด 20 คนสุดท้าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคัก เพราะน้องๆเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี และกองเชียร์ต่างทุ่มเทส่งแรงใจเต็มที่โดยเปิดเวทีด้วยการแนะนำตัวต่อหน้าคณะกรรมการ ก่อนทำการคัดเลือกให้เหลือเพียง 6 คนสุดท้าย พร้อมบททดสอบทางการแสดงเบื้องต้น โดยทั้ง 6 หนุ่มสาวได้โอกาสประกบคู่กับนักแสดงรุ่นพี่มากความสามารถ จนผู้ได้ชนะเลิศฝ่ายชายได้แก่นายนพวิทย์ เทวพันธ์กุล ปาร์กี้ จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และนางสาวมนัชนก อุตรวณิชนกจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒรับทุนการศึกษาคนละ 200,000 บาทค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดการประกวดต่างๆได้ที่ www.facebook.com/campusstar ค่ะ
จริงก็เจอน้องๆเขามาหลายครั้งแล้ว ก็ได้เห็นพัฒนาการทุกครั้งที่ได้เจอ ก็ดีขึ้นโดดเด่นขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้น ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะวันนี้มันก็เป็นแค่ การประกวดที่บอกว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามแต่จริง ๆ แล้วเนี่ย ก้าวต่อไปอ่ะสำคัญกว่า หมายความว่าคุณจะพัฒนาตัวเองไปสู่จุดที่เป็นมืออาชีพได้ เร็วแค่ไหน อันนั้นสำคัญกว่าไอ้ได้เล่นกับบิ๊กเอ็มกับแป้งนี่โอ้โหแบบถือว่าโชคดี เพราะว่าน้องเขาเป็นมืออาชีพ แล้วเขาก็ช่วยแล้วก็ส่งพลังให้ เด็กๆก็เลยรอด <laughs> ก็เป็นไปตามที่ต้องการนะคะ แต่ว่าด้วยสามคนที่ได้เข้ามาเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกระหยิ่มใจว่าฉันได้ที่หนึ่งแล้วนะ มันมีเวลาอีกนานมากที่จะก้าวไปต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองไปสู่มืออาชีพให้ได้ แม้แต่คนที่ ไม่ได้เข้ารอบ ในจำนวนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นนักแสดงได้เหมือนกัน ก็อย่าเพิ่งเสียใจหรืออย่าเพิ่งท้อ ก็คือถ้าคุณพัฒนาตัวเองในเรื่องของความสวยงามรูปร่างหน้าตาแล้วฝีมือ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะโดนคัดเลือกเข้ามา เพราะทุกครั้งที่เราจะเอาใครมาเป็นนักแสดงในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ย เราก็ต้อง cast กัน ก็ต้องทดสอบความสามารถ กันก่อน ไม่ใช่ว่า อ่ะสวยแล้วหยิบมาไม่ใช่นะคะ ก็ต้องดูความสามารถค่ะ ก็ ให้มีกำลังใจก็เป็นกำลังใจให้พัฒนาจะมาประกวดปีหน้าอีกก็ได้เพราะน้องๆยังอายุน้อย ก็มีโอกาสเพราะถึงบอกว่าทุกคนน่ะที่มาเจอทุกครั้งเนี่ยก็เห็นพัฒนาการในเรื่องของความสวยงามความโดดเด่น แม้แต่การแสดงจากแรกเลยเนี่ยคือ เป็นหนึ่งเป็นศูนย์กันเลย แต่วันนี้แบบเห็นชัดว่าเขาเริ่มมีแสงละเขาเริ่มมีออร่ากันขึ้นมาละ ค่ะ
ค่ะก็ดีใจมากๆค่ะจริงๆหนูก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดๆนี้ได้เพราะว่าเหมือนตอนแรกหนูก็ไม่เคยเรียนการแสดงมาก่อนเลยค่ะหนูก็เริ่มจากศูนย์แล้วก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองมาค่ะจนถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ค่ะก็คือ Campus Star มอบหลายๆอย่างให้หนูเลยค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยก็ไม่เคยเรียนเต้นไม่เคยเรียน acting ไม่เคยเรียนอะไรมาก่อนเลยแต่ก็คือทาง Campus Star ก็ได้มอบโอกาสให้หนูได้มีโอกาสได้เรียนรู้ตรงนี้ค่ะก็ได้ประสบการณ์เพิ่มไปด้วยค่ะ หนูรู้สึกว่าพอเวลาหนูที่จะเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอะค่ะหนูพยายามอยากที่จะทำให้เต็มความสามารถของหนูแล้วหนูจะไม่รู้สึกเสียใจเลยค่ะว่าหนูอะผิดพลาดหรือว่าอะไรตรงไหนแต่เมื่อหนูทำเต็มที่แล้วหนูจะมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำค่ะ
ดีใจมากครับที่ได้รางวัลมา แล้วก็อยากจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์หลังจากนี้ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป แล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเรื่อยๆครับ ก็จะพัฒนาคอยดูแลตัวเองอยู่สม่ำเสมอ เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ฝึกฝนในทำสิ่งที่มันหลากหลาย เช่น อาจจะไปทางด้านแสดงร้องทำได้หลากหลายเลยครับ แล้วก็พัฒนา ตัวเองขึ้นไปยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันครับ ครับก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะครับคุณแดงแล้วก็ทางช่องโมโนรายการ Campus Star ที่ได้เลือกผมเข้ามา แล้วก็ ที่อยากจะเห็นว่าเด็กคนนี้ก็สามารถพัฒนาขึ้นไปได้ให้โอกาสผมขอบคุณมาก
ก็รู้สึกว่าน้องมีความสามารถมากเลยค่ะ แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะที่ได้รับตำแหน่ง แล้วก็รู้สึกว่านี่คือก้าวแรกของน้องๆเลยค่ะ มันไม่ใช่จุดสิ้นสุดแต่มันจุดเริ่มต้น ซึ่งความ ตั้งใจความเต็มที่เนี่ยมักจะมากับ นักแสดงใหม่ๆที่ทุกคนรู้สึกว่าเราจะต้องเต็มที่แต่ก็อยากให้น้องๆทุกคนเต็มที่ต่อไปเรื่อยๆอีกแล้วก็พัฒนาตัวเองให้แบบว่าเอาเก่งๆสุดๆให้ตัวเองไปถึงจุดที่เราตั้งใจมาตั้งแต่ต้นนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็ดีใจมากๆ
ก็ สนุกดีครับวันนี้ได้มาร่วมแสดงกับน้องๆแล้วก็ได้มาโชว์เพลงตัวเองด้วย ครับก็อยากจะฝากให้ น้องๆอย่าหยุดพัฒนาตัวเองเพราะว่าอันนี้มันคือก้าวแรกนะครับแล้วก็อยากให้แบบบางคนที่ ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เสียใจเพราะว่าทุกคนคือทุกคนอ่ะก็เก่งอยู่แล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือมันไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาอย่างเดียวคือสิ่งที่จะอยู่ในวงการบันเทิงได้นานก็คือความสามารถ
มีโอกาส
ครับอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง
แล้ววันนี้20 คน โอกาสมีเท่าๆกันหมด เพียงแต่วันนี้เป็นวันตัดสินว่า ข้างบนดวงดาวจะสาดแสงลงมาที่ใคร นะแล้วก็เป็น คะแนนเสียงที่เป็นเอกฉันท์แต่หมายความว่า คนอื่นๆที่ไม่ได้รับรางวัลสำหรับวันนี้ไม่ใช่ว่าโอกาสถูกปิดประตูไม่โอกาสของเขายังมีอยู่เสมอถ้าพวกเขาขวนขวายแล้วก็ยังพยายามที่จะเปิดประตูนั้นประตูนั้นก็พร้อมจะเปิดให้คุณตลอดเวลาครับ